จับโป๊ะเต็มๆ หนุ่มเสื้อฟ้าคอยกางร่มให้สาว ที่ชาวเน็ตแซวยับใช่พระเอกคนนั้นจริงไหม ชาวเน็ตไทยจะตาดีอะไรเบอร์นั้นเมื่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลงภาพและคลิปขณะกำลังลงต้นไม้หลักของบ้าน แล้วบังเอิญไปเห็นหนุ่มคนหนึ่ง ที่แม้จะไม่เห็นหน้าชัดๆ แต่หุ่น smart สูง ออร่าพุ่งเบอร์นี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นหนุ่มนายณภัทรมาช่วยดูแลกางร่มให้ไม่ห่าง แถมล่าสุดเพจดัง หนูน้อยบนดอย เขาอันหนาวเหน็บยังของงัดหลักฐานเป็นภาพชัดๆของหนุ่มนาย ที่สวมเสื้อผ้าแบบเดียวกันเป๊ะกับหนุ่มเสื้อฟ้าผู้น่าสงสัย งานนี้ก็เป็นอัน confirm ใช่แน่นอนไม่มีผิดตัวนะจ๊ะ งานนี้ชาวเน็ตถึงกับพร้อมใจกันร้องงุ้ยแบบไม่ได้นัดหมายกันเลยทีเดียวค่ะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm.